ชรทวี ส.พงษ์อมรครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็ซ้อมมา2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
ซ้อมอยู่ที่สงขลาครับ
อยู่ที่นู่นเลยเนาะแล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นู่น
ก็มีเพชรชานนท์
แล้วก็พวกในค่ายช่วยกัน
กำใจครับครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
20 ปีครับ
เราสูงประมาณเท่าไหร่
180ครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
57 ครึ่งครับ
วันนี้เราเจอกับ
ไปรถน้อยครับ
ไพโรจน์น้อยเคยเจอกันไหมยัง
ยังครับ
ตั้งแต่ต่อยมวยมายังไม่เคยเจอกันเลย
ครับ
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ดูครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอรู้ไหม
มวยซ้ายครับมวยฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็ เบียดไปเรื่อยๆครับ
ก็ค่อยๆไปเรื่อยๆตามสไตล์เราเนาะ
ครับ
แล้วอย่างเราต่อยไฟต์สุดท้ายไว้นี่เราต่อยไว้ที่ไหน
ที่ สยามอ้อมน้อยครับ
วันนั้นเมื่อต้นเดือนป่ะ
ครับ
วันนั้นเจอใคร
เจอพี่จักราเล็กครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
เอาชนะคะแนนเข้ามาวันนั้นเวทเท่าไหร่
119ครับ
แล้ววันนี้ต่อยเวท
118ครับ
ก็โหสบายๆเนาะไม่มีปัญหาอะไร
ครับ ครับ
แล้วเราต่อยมวยมารวมๆนี่ทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วประมาณ
70
70 กว่าไฟต์
ครับ
เราเป็นคนจังหวัด
สงขลาครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ฝาก แฟนมวยชาวสงขลาช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
เต็มที่แน่นอนนะวันนี้ต่อยคู่เอกช่อง3ด้วยนะ
ครับ
ครับผมขอบคุณมากน้องชายครับผม